อย่าเก็บอะไรมาสุมหัวใจ ให้มันกลายเป็นความทุกข์ จงมองทุกคน ทุกเหตุการณ์ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ว่าเป็นแค่แขก ที่จรเข้ามา ถึงเวลามันก็ต้องกลับไป ส่วนเราก็แค่รู้จักทำใจ มองเห็นทุกคน ทุกเหตุการณ์บนโลก ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นของเขาหรือของมันเอง แล้วตัวเราก็อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ มีความสุขแม้ท่ามกลางความทุกข์ครับ